โอ้โหเมนูวันนี้นะครับผม เด็ดๆเลยนะมาเลย สุดยอดเลยครับผม ย่างเนื้อเนาะ ก้อยขม แจ่วเพี้ยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จัดไปนะครับ มากินข้าวแซ่บๆกับจารย์สุขกับผมวันนี้ โอ้โห เด็ดๆเลย ผมจะชิมก่อน สุดยอดนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้นะครับผม วันนี้จารย์สุขอีสานไทโส้มีเมนูแนะนำเนาะย่างเนื้อ ก้อยขม แจ่วขมนะครับเดี๋ยวมากินข้าวกับจารย์สุขครับผมไปลงมือเลยพี่น้อง วันนี้กินคนเดียวครับ หลังเลิกงานมาเหนื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตจัดกินข้าวกันครับผม หลังบ้านก็อาจจะรกๆหน่อยแล้วพี่น้องเนาะก็ได้จัด เลิกงานมาก็ ค่ำแล้วครับผม สุดยอดนะ ขมอำลำ อย่างเนี้ย แจ่วเพี้ย แจ่วขมนี่แหละครับผม แจ่วแซ่บมั้ยเนาะ สุดยอดเมนูเลย ลาบก้อยต้มเนาะ มาเลยครับผมบ้านใกล้บ้านไกลเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านเนาะ มากินข้าวนำกันนะครับผม นี่ตับ สวยๆเลย เนื้อกับ ย่างพอดีเลย ร้านเก่าเจ้าประจำครับผม ร้านที่จารย์สุขเคยไปซื้อนั่นนะ ลูกโดด กินคนเดียวเนาะ แต่คือเก่าครับผม สถานที่ไม่เอื้อเท่าไหร่ครับผมวันนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮากินข้าว กินให้มันแซ่บเนาะ กินมันแซ่บนั่นให้อิ่มนะครับผม แจ่ว ย่าง อร่อย เป็นเนื้อเสือติดนิดๆ เนาะ เนื้อเสือติดนิดๆ นี่พี่น้อง คุยเอาเลยครับผม ย่างเนื้อสุดยอด แจ่วขม ใครยังไม่ได้กินข้าวครับ มารับชมรับชิมนำกันได้พี่น้อง เนื้อเสือติดหน่อย กำลังดีเลย แจ่วเป็นแซ่บมาก โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ